เปิดตัวแล้ว Samsung Galaxy M สิบเอ็ด มาพร้อมจอ หกจุดสี่ นิ้ว กล้องหลัง สาม ตัว แบตจุใจ ห้าพัน มิลลิแอมป์คาดราคาประมาณ สามพันเก้าร้อย บาท เตรียมเข้าไทยเร็วๆนี้ เปิดตัวแล้ว Samsung Galaxy M สิบเอ็ด มาพร้อมจอ หกจุดสี่ นิ้ว กล้องหลัง สาม ตัว แบตจุใจ ห้าพัน มิลลิแอมป์คาดราคาประมาณ สามพันเก้าร้อย บาท เตรียมเข้าไทยเร็วๆนี้ ก่อนหน้านี้ได้มีสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy M สิบเอ็ด จากตระกูล M Series รุ่นใหม่ ได้ไปปรากฏตัวอยู่บนเว็บไซต์ อย่างเป็นทางการของทาง Samsung ครับ ซึ่งแสดงว่าเตรียมที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ ล่าสุดก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy M สิบเอ็ด อย่างเป็นทางการแล้วครับโดยสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy M สิบเอ็ด มีหน้าจอแสดงผลแบบ แอล ซี ดี ขนาด หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus ใช้ชิปประมวลผล Octa-core Processor แต่ยังไม่ได้เผยว่าเป็นชิปเซ็ตรุ่นไหนนะครับ ให้แรมมาที่ สาม กิก ส่วนรอมให้มาที่ สามสิบสอง กิก พร้อมกล้องหลัง สาม ตัว ที่มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล และกล้อง Depth Sensor ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล เอาไว้ที่บริเวณมุมซ้ายบนของหน้าจอ ตัวเครื่องมีบอดี้ผิวสัมผัสแบบด้าน พร้อมรองรับการเชื่อมต่อบนเครือข่าย สี่จี และ เอ็น เอฟ ซี ด้วยครับ ให้แบตเตอรี่จุใจถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์แต่ตอนนี้ทาง Samsung ยังไม่ได้ประกาศราคาออกมานะครับ แต่ที่ผ่านมาสมาร์ทโฟนตระกูล M Series ค่อนข้างมีราคาไม่แรงเท่าไหร่นักนะครับ และมักจะวางจำหน่ายเฉพาะช่องทางออนไลน์เท่านั้นครับ ซึ่งคาดว่าสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy M สิบเอ็ด จะมาทำตลาดที่ประเทศไทยด้วยครับ เพราะได้ผ่านการรับรองจากกสทช.เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ และยังได้ไปปรากฏบนหน้าเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของทาง Samsung ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกันครับ โดยคาดว่าจะมีราคาใกล้เคียงกับรุ่น Galaxy M สิบ เอส ที่เปิดราคาในอินเดียที่ประมาณ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ สามพันเก้าร้อย บาทครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ